สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ Naraka อีกแล้วชี่ อัดแต่ Naraka record แต่ Naraka เล่นแต่ Naraka
แต่ที่แตกต่างจากปกติคือวันนี้เรามีขูด story มาเล่นด้วย
ไม่ใช่ คู่ story นี่ดังกว่าผมแล้วนะเดี๋ยวนี้
มีฝนปะ
ไม่รู้เลย ไม่เห็นนะ เกาะฟ้า
Take a look at this.
มาแล้ว
ศัตรูเหรอ
เปล่า
อ้าวแล้ว
เปิดไมค์
แล้วเมื่อกี้ใครเดินวะ
โทษที
เออ เกาะฟ้า
Take a look at this.
เฮ้ยเพียบเพียบเลยนี่หว่า
That's mine. No touching.
ตีเดียวตีเดียว
เฮ้ยกูโดนกูโดน เก็บกรอบก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วย
Come and join the bloodshed already!
อุ้ย เชี่ย
Things are getting spicy. All done.
เอามันสวย
Your brings me one step
You ready for a show?
ลองเพื่อนมาแก้แค้นนะ มีคนมากำลังจะมาชุบมันอ่ะกูได้ยินเสียงจะดักวะ เฮ้ยตรงนี้
I hope this is you feel. Oh, that for you?
โทษพี่
คุณตี้นะมันคุณตี้อะไรนะ
โอ้ยโดนยิงโดนยิง เฮ้ยระวังบาริต้า
เราถอยไปรับอาวุธก่อน
เข้ามา เอา <laughs> ทีนี้ทีหลังวิ่งบอกกูด้วย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มันกำลังมาชุบอ่ะมันสู้กันอยู่
กระตี้เมื่อกี้เหรอ
Could someone use this?
เออมันสู้กันอยู่สองคนนั้นมันสู้กันเอง
How's that for a wake-up call?
โอ้ยเฮีย
The future.
มีสองคนนะ
You ready for the show?
สวย สวย
เป็นไงล่ะพลังของขูดสตอรี่เลยพวก
They're not prepared for the torment that awaits them.
พ้องไอ้สัตว์
<laughs>
อะไรวะเนี่ย กูยังตามเพจเกมไม่ทันเลย
<laughs> Now I'm ready for anything.
มีที่ซ่อมป่าวะ
เอาปะ
ได้ละได้ละ
พวกเราเนี่ยมันเก่งจริงนะ
ของยังฟ้าอยู่เลยวะ
กูก็ฟ้า ฟ้าเหลืองนะ
เฮ้ย ของชอบเลยเนี่ย
คาตานาม่วงเอาปะ ต้อง
เอาดิ
มา
เล่นอยู่ เฮ้ยชะ
อ่ะกูเจอคาตานาอีกอัน
เฮ้ย โดนสปอต
เดี๋ยวกูกลับไปช่วย
เดี๋ยวกูไก่
กูไม่โดนสปอตนะแปลว่ามันอยู่ไกลมากก็
Look at that.
โอ้ย ข้างหลัง
This is good for you too.
มาละ
ไม่รอดหรอกไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่รอด
รอด ระวังคุรุมิข้างหลัง โอ้ยเฮีย
cover ให้
โอ้
Thank you kindly.
มาแล้ว
เดี๋ยวกูไปรวมตัวกับบอสนะ โอ้ยแรงว่ะ
Now yours.
มันยอมแล้วมันยอมแล้วแล้วมันเปิดมันปีกข้างหลัง
Oh, always use protection.
Come out, come out, wherever you are!
โอ้ย
Good for you too. Oh, always use.
โอ้ shit อ่า shit
Certainly not yours.
เรายอมกันในกล้องแล้วไปเกิดกันเงี้ย
ได้ครับพี่
อ้าวตรงที่มึง mark อะไม่เอาลงตรงนั้น
โอ้ อ่า shit อ่า shit
กูต้องเปิดกล่องอีกอ๋อครบละ
แม่งจบฮาดิไม่ได้ ตอนแรก
Like a phoenix from the ashes.
จบช้าด้วย
Or, um, or a fox.
กลับไปรู้ของศพตัวเองนะ
มันน่าจะยังอยู่ตรงนั้นอะ
มันตามบอสอะระวังนะ
They're attacking me! They found me! Now the fun begins.
สู้ใช่ปะ
ไม่สู้
กูหนีละเจอกัน
Let them know fear!
โอ้ยเฮียมันถึงกูอีกเหรอวะ
Good for you too.
โอ้ย
ช่วยอยู่ถ่ายเลยกล้องคุณแตกละ
พี่บอสตายไป
Oh,
อืม
always use protection.
ขอโทษบอสช่วยไม่ได้กล้องคาตานะ
This might be helpful.
ขอโทษนะบอส
ร้อยเมตร
ต้องรอหาผ่าที่ซื้อก็ได้เดี๋ยวพี่ไปทำเอ้ยต้องรวมเงินกันกล้องเดี๋ยวพี่รวมเงินที่กล้องแล้วกล้องรอซื้อชุบไอ้บอสเลยฝากฟาร์มโอทีหายบอสด้วยกูอยู่ข้างหลังมีคนเข้าหลังวิ่งแต่ไกลๆข้างหน้า
Get over here and help!
I hope it's good for you too.
โอ้ย ไม่ โดน
You looking for a show? Well, you never said your safe word.
Ooh, huh?
ตกเป็นเงินพอปะกล้อง
ห้าพันแปดแล้วอะ ขาดสองร้อย ได้ละ
เดี๋ยวซื้อตรงนี้แล้วก็ชุบบอส บอสแล้วก็เอาดาบคู่ม่วงดูเอา halberd ม่วง dagger ม่วงเอาอะไรเลือกหนึ่งหรือสองอย่างก็ได้ บอส
อะไรบ้างนะ
ดาบคู่ dual halberd dagger เอาอะไร
ดับคู่ก็ได้ ดูโอเบิร์ดก็ได้
มีปะ
กล้อง
เอ้ยพี่เงินไม่พอนี่หว่า
กูไปรอชุบบอสให้
ไปเลย <coughs> พี่บอสเอาอะไรนะ
ใหญ่ใหญ่ยายาเกาะ
ได้ ข้างหลัง เอาอีกป่ะ
พอแล้วมั้ง
เนี่ยมียาเกาะอีก คนอ๋อพี่โต
โทษเข้าวงแล้วนะ
ได้
มี airdrop ตรงเฮียวงบีบเพี้ยสัตว์อะ
Go here.
ยากรอบบอสมีกี่อันแบ่งกูไปเพิ่มมากูเพิ่งเก็บได้เพิ่มเมื่อกี้มา
ก็น่าคน ใช่ปะ
ตรงบาริต้ามีคน
กูหลอนนะ ทางซ้ายเรามีคน
ตรงเบนเนี่ยมีคน สู้กันอยู่
มีคนออกมาจากเบน
Pay attention.
เสือก ว่าหรือว่า
They're close to you.
รอ
ถ้าเสือกกูจะได้เตรียมมันติ แต่ไม่ใช้
Um, <laughs> oh.
อืม ยากว่ะ
Don't let me have all the fun.
โอ้ย โทษ
เอ้าอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยเลือดมันหมดแล้วอะเลือดมันเหลือนิดเดียวอะแบบเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วกูไปตีมันอะแต่มัน double สาตาใส่กูอะ แล้วมันน่าจะอาวุธทองสองอันอะกูตายเลยเลือดเต็ม
Come and join the bloodshed already!
โทษครับ
อยู่นี่
ชุบพี่โต้แป๊บ
ถ้าสู้ยาวกูจันตีนะบอส
ไป
They're not prepared.
ขอโทษขอโทษพลาดเอง ใจร้อนไป
โดนล้อมโดนล้อม ออกเลยเหรอ ซ้ายก็มีนะ
มันไปขวา อ่าบอสเอาธนูเก็บแล้วใช่ไหมกล้องพี่มีคาตานาม่วงอีกอันเอาไว้สำรอง
เอา
คน
มา
Um, <laughs> uh-oh. Come on, team. I can kill them all myself. They found me.
Darling.
Now the fun begins.
มันสู้อยู่ข้างบนอ่ะเยอะเลย
Queens of Night.
มีคนยึดให้กาวอ่ะมีที่ยึดให้กาวอยู่และตี้หนึ่งอยู่ใต้ตีนเราไอ้ดอกอีกอันใครเก็บอ่ะเตรียมตัวเลย
พี่บอสอะข้างบน
ไอ้ดอกอยู่ตรงนี้เลยกูต้องขึ้นหุ่นกูเลื่อนหมด
That's better.
อ่า
เปลี่ยนกล่องนี้เปลี่ยนกล่องในกล่อง
Oh,
พี่บอสเอาเลย
always use protection. Oh, always use protection.
ยากำลังจะหมด
เอาจากกล่องเอาจากกล่อง
อุ้ยพลายทอขอแล้วกัน
เหลือแปดวะ
มันล็อกเราอยู่อ่ะข้างบนอ่ะ
Go here.
ไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้วงเว้ย
You too.
พี่โต้ฮิว
ไม่ได้โดนจับ
You got my way. Sorry.
You ready for a show?
Come to me and be healed.
อ๋อ
พี่บอสอย่าเพิ่งปล่อยนะ
ไม่ทันเราวงแล้ว
I hope it is good for you too. I'm gonna need a moment, okay? Oh, always use protection.
อืม
Oh, always use protection.
อุ้ยเชี่ย
You ready for a show?
มา
I hope it is good for you too.
เอ้ย
Refreshing. Refreshing. Yep.
ไม่จบหนึ่งหนึ่งสอง
And I got Refreshing.
Me and be healed.
You ready for? I hope it is good for you too. Was that
อ้ายเชี่ย
โอ้ยที่หนึ่งกล้องที่หนึ่ง
too rough for you?
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
หรือที่สองวะที่สอง
ที่สองที่สอง
ไอ้เหี้ยนิดเดียวเองอะแต่สวยแล้วพี่ได้เลือดเยอะกว่า
โหดปะ
โหดสัตว์มึงจุกโคตรเท่เลยเหี้ยกูจะแซวหลายรอบแล้วแต่ให้มันมีสมาธิก่อน
<laughs>
เหี้ย
เฮียทุกอย่างหมดอะพี่โตยาหมดทุกอย่างเกลี้ยง
ขอโทษกูทำให้แค่นี้จริงๆเลยฮะ
ไม่เป็นไรสวยแล้วเฮียพี่บอสบวกเท่าไหร่น่าจะบวกเยอะอยู่วะ
บวกสามสิบกว่า
เออเพราะผมยังบวกสามสิบเลยโอเคเชี่ยผมจุกเดือดจัดเลยเมื่อกี้
จริง
อ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย
เดี๋ยวนี้แล้ว